ช่างออสมันทำเครื่องไงวะ ช่วยไอ้ออสทำเนี่ยไปเรียน
มันเครื่องไหล
ไม่ได้เครื่อง
เครื่องมันไหล
อัดขี้หมูนะคะขี้หมูมันมีความชื้นแล้วไม่ต้องผสมน้ำใช่ไหมพี่นี่
แล้วแต่
เออ
อันนี้อันนี้ชื้นแล้วแหละ
อันนี้มีความชื้นแล้วไม่ต้องผสมน้ำนะคะ
อันนี้ปรับสั้นยาวได้พี่ตัวนี้ถ้าเราอยากได้ยาว
ตัวนี้ปรับสั้นยาวได้อยากได้ยาวก็ปรับให้ให้ยาว
คลายลง
ปรับลงนี่
ยาวกว่านี้จ้ะ
ลงก็จะยาวกว่านี้
ปรับคือเอาไอ้ตัวนี้ยกขึ้นยกลงเนี่ย
ยกลงยกขึ้นก็จะสั้นยกลงจะยาวเม็ด
อ๋อ
คลายน็อตจ้ะคลายน็อตแล้วก็ปรับเอา
จะยาว เราเอาไปตากดูครับหนึ่งหนึ่งคืนหนึ่งแดดนี่
เอาลงเอาลงจะยาว
ครับ
มันมันมันจะยาวเกินไปเนาะยาว